สารพันบันเทิงกับดีเจเสิร์ช
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์เข้ามาก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในวันสงกรานต์แบบนี้นะ ในเทศกาลสงกรานต์เราก็ต้องโอ้โห นี่นอกเหนือจาก เตรียมของขวัญนะครับ ที่เป็นของขวัญเพื่อสุขภาพให้กับคนรักสุขภาพปู่ย่าตายายนะครับญาติโกโหติกาใครที่ญาติเยอะก็ซื้อไปเยอะๆหน่อยใช่ไหมนะครับ ที่นี่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขของเราก็จะมีนี่แหละผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนรักสุขภาพไว้ดูแลสุขภาพกันนะครับ เป็นกระเช้าของขวัญนะครับ หรือจะเป็นเรื่องราวของความอร่อยนี่นะ คุณณวัฒน์เขามีน้ำพริกปลาสลิดนะครับ เราก็มีไว้บริการด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกาแฟ นี่เพื่อสุขภาพล้วนๆนะครับ เครื่องดื่มเอาละผมเองนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคนรักสุขภาพ ก็ดื่มอะไรที่มันเป็นการดูแลสุขภาพ กาแฟก็เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนี่แหละ อืม ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องเป็นกาแฟเย็นแบบนี้นะครับ อืม อ่ะ นะ แล้วก็มีตัวนี้ที่จะดูแลสุขภาพกัน นะครับ ถ้วนหน้า อ๋อ เป็นไฟเบอร์ เดี๋ยวโชว์หน่อยแล้วกัน นะครับ เพราะเป็นไฟเบอร์ที่ ดูแลเรื่องของสุขภาพนะ นี่นะฮะ ก็ชง เย็นใส่แก้ว ดื่มได้ทั้งวันนะแทนน้ำ หรือแทนน้ำชาเนาะนะครับ นี่คือความสุขของคนรักสุขภาพนะครับ มีทีไฟเบอร์นะ แล้วก็แน่นอนนะครับ นอกจากนั้นเราก็มีขันน้ำในพานรองนะ เป็นขันน้ำรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับ ถ้าใครที่ ได้มีโอกาสกลับบ้านนะครับ เทศกาล สงกรานต์ปีใหม่เมืองนะเข้าวัดทำบุญนะถวายสังฆทานนะก็มีเมืองเหนือบ้านเรามี ไม้กั้มสลีมันก็นะฮะเป็นสลีกั้มนั่นแหละนะครับ เป็นไม้งามเนาะนะฮะขนทรายเข้าวัดก่อกองทราย นี่สารพัดเลยนะครับ และแน่นอน ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเติ้นนายอยากกินอะไรมีให้กินอยู่แล้ว โดยเฉพาะ ในเทศกาลสงกรานต์เราจะมีแกงมะหนุนกุ๋นมะแหนงนะครับ แล้วก็มีสารพัดของอร่อยอร่อย โดยเฉพาะ ปิดท้ายเข้าสู่ปีใหม่เราก็จะมีแกงโฮะนี่แหละนะครับ อร่อยเด็ดอยู่แล้วเนาะ น้ำเงี้ยว อ๋อขนมจีนก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะ โอเค เอานะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ อยากสุขภาพดี แวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขสิครับ อืมม่วนซื่นโฮแซวเด้อพ่อแม่พี่น้องเทิงอีสาน พี่น้องภาคกลางเราก็เนาะ เขาเรียกว่าเข้าปีที่สามแล้วนะครับบางคนก็สงกรานต์ออนไลน์บางคนก็แหม่ นะนิดๆหน่อยๆก็ขอให้ ดูแลสุขภาพกันเพราะว่าโควิดมันยังอยู่กับเราไปอีกนานดังนั้นแน่นอนเราก็ต้องสร้างภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ดีที่สุด และแน่นอน สิ่งที่เราต้องการก็คือ เพื่อนที่รู้ใจคนรักสุขภาพใช่ไหมครับที่นี่เรามี เอส ที ของฝาก เอส ที Herbs สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพคุณจะดื่มจะทานจะใช้จากภายในสู่ภายนอกแบบนี้นะครับสิบสี่ครั้งแบบนี้ได้เลยนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด ห้า สอง ห้า สอง นะครับ ตามสโลแกนเลยอยากสุขภาพดีแวะมาที่ศูนย์สุขภาพดีมีสุขสิครับโอเคนะครับอืม
เป็นวันสงกรานต์ขอเชิญทุกท่าน
โชคดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับผม
อยู่บ้านปลอดภัยจริงเอ่ ยยามนี้โรคภัยกำลังระบาดหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่าประมาทเดินทางกันเลยแม้คิดถึงกันห่างกันเสียก่อนล้างมือนะน้องล้างกันทั้งวันเลยหน้ากากเรามีติดตัวใส่กันทั่วทั่วช่วยฝ่ายปลอดภัยจริงเอ่ยประเพณีดีงามสงกรานต์ปีนี้ครอบครัวน้องพี่จะสู้ไปด้วยกันเอ่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอเชิญทุกท่านอยู่บ้านปลอดภัยจริงเอ่ยยามนี้โรคภัยกำลังระบาดหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่าประมาทเดินทางกันเลยแม้คิดถึงกันห่างกันเสียก่อนล้างมือนะน้องล้างกันทั้งวันเลยหน้ากากเรามีติดตัวใส่กันทั่วทั่วช่วยฝ่ายปลอดภัยจริงเอ่ยประเพณีดีงามสงกรานต์ปีนี้ครอบครัวน้องพี่จะสู้ไปด้วยกันเอ่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ขอเชิญทุกท่านอยู่บ้านปลอดภัยจริงเอ่ ยยามนี้โรคภัยกำลังระบาดหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่าประมาทเดินทางกันเลย แม้คิดถึงกันห่างกันเสียก่อนล้างมือนะน้องล้างกันทั้งวันเลย หน้ากากเรามีติดตัวใส่กันทั่วทั่วช่วยฝ่ายปลอดภัยจริงเอ่ยประเพณีดีงามสงกรานต์ปีนี้ครอบครัวน้องพี่จะสู้ไปด้วยกันเอ่ย